นะครับ สภากลาโหม นะครับหรือที่กระทรวงกลาโหมโดยมีพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีที่อะไรฮะมีที่ประชุม7คนนะประชุมเรียบร้อยสรุปที่ประชุมจะมีหน้าที่ในการ สรุปว่าจะเอาใครแล้วก็ทูลเกล้าตามขั้นตอน นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบุคคลที่ถูกเสนอชื่อนั้นมีสิทธิ์ไหมนะฮะตามตำแหน่งตามหน้าที่เขามีสิทธิ์ประการแรกเขามีสิทธิ์2ที่บอกว่าโอ้ยมีฟ้าผ่ามาก็เป็นความเชื่อนะครับประการที่3ที่ประชุมนั้นเนี่ย เขามีอำนาจเสนอชื่อไหมเขามีอำนาจ นะครับถามว่าถ้ามหากษัตริย์จะตั้งเลยทั้ง5คน6คนเนี่ยผบ.เหล่าทัพจะตั้งทั้งหมดเนี่ย ปลัดกลาโหมได้ไหมก็เป็นแบบอำนาจตามรัฐธรรมนูญทุกประการเพราะพระมหากษัตริย์มาตรา8พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยไง นะฮะเข้าใจนะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะ บางทีดูข่าว ดูคำวิจารณ์ นะครับดูการนำเสนอต้องไปอ้างอิงนี่ผมอ้างอิงรัฐธรรมนูญมาให้เห็นเลยค้นได้เลยใน Google นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจแหละนะครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ผมจะมาอธิบาย นะครับ มาเล่าเรื่องราวการปกครองของประเทศไทย เพราะตอนนี้มีการโกหกซ้ำๆนะคนฟังก็เข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง นะครับและเข้าใจว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับหัวข้อที่ถูกนำเสนอขึ้นมาแล้วมีหุ้นส่วนโหวตมามากที่สุดก็คือว่ากษัตริย์เป็นผู้นำผู้ตั้ง ผู้นำเหล่าทัพหรือเปล่า นะครับแล้วก็โป๊ะแตกของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะครับเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น นะครับสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเขาโพสต์ข้อความซึ่งเขาเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 12 เคยเป็นอาจารย์ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เคยร่วมกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับในการจับอาวุธเข้าสู้ถูกจับกุมได้ใต้กุฏิหลังจากหลบหนีพรรคพวกเขาโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก่อน นะครับสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ส่วนใหญ่ก็ สอนให้เด็กนะครับดูหมิ่นเหยียดหยามสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการจบวิทยาเอกของเขาเขาทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องของพรรคคอมมิวนิสต์ นะครับเขาจึงนิยมชมชอบไปเรื่องของลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับ ก็เป็นเรื่องไม่แปลกนะครับที่ผ่านมาสมศักดิ์เป็นยังไงฮะสมศักดิ์ก็มีอาการ สมองซีกขวาพิการ นะครับพอคิดมากต้องหลบหนีแม่ตายในประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำประกอบพิธีได้ สมศักดิ์ก็ตอนนี้ก็ป่วยเป็นผัก นะครับตอนนี้ก็เขียนได้พูดได้ก็เคยทำคลิปพูดก็พูดได้ไม่ค่อยเต็มปากเท่าไหร่ เขาได้โพสต์ข้อความแบบนี้ผมจะได้อธิบายให้เข้าใจหุ้นส่วนจะได้เข้าใจไปบอกลูกบอกหลานคนจะได้รู้จริงนะตอนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่ากษัตริย์ไม่ควรมีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์เลือกผู้นำกองทัพ ข้อมูลนี้เป็นของคุณวาสนานาน่วมเองนะครับการเลือกแม่ทัพอากาศคนใหม่กำหนดโดยวชิราลงกรณ์นะครับได้ทำหน้าที่สำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต คือได้รับ ใช้วชิราลงกรณ์นะครับรับส่งเครื่องบินไปเยอรมันเรามิอาจทราบได้ ก็สรุปเดานะครับ พวกเขายังงมงายท่องแต่ว่ากษัตริย์ไม่ยุ่งการบริหารควรตื่นเสียที <coughs> นะครับก็บอกว่าขอบคุณนิตยสารท่านหนึ่ง เขาได้เอาข้อความ <coughs> ของ วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารนะครับที่ โพสต์ข้อความนี้ขึ้นมาบอกว่ารู้จักกับว่าที่ผบ.ทอ.คนใหม่ นะครับ ACM นะครับแอร์บลู นะครับพลอากาศเอกแอร์บลูนะครับสุทธิวัน แอร์แบ็กบิ๊กแอดนะครับ บิ๊กแอร์ขออภัยฮะม้ามืดแห่งทุ่ง ดอนเมือง จากคนที่บรรดานายทหารในกองทัพอากาศต่างฟันธงและไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ที่จะมีชื่อบิ๊กแอร์ พลอากาศเอกแอร์บลูนะครับ ภูลวันนะครับผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษทอ.มาเป็นผบ.ทอ.คนใหม่ นะครับหลายคนส่ายหน้าบอกว่าไม่มีทาง เพราะคิดว่ามีนายทหารคนเก่งที่เป็นห้าเสืออากาศหรือ พลอากาศเอกที่เก่งๆเป็นคนแคนดิเดตอยู่หลายๆคนถ้าไม่ใช่คนนี้ ต้องเป็นคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปเอาผบ.ทอ.มาจากในกลุ่ม นะครับแต่จู่ๆชื่อของพลอากาศเอกแอร์บลูก็โผล่ขึ้นมาพร้อมๆกับ กระแสสัญญาณพิเศษ แต่กระนั้น นะครับลูกแม่ทัพก็ไม่เชื่อ ลูกทัพฟ้าก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นความจริงจนกว่าจะมีการโปรดเกล้าลงมา แต่ในที่สุด ฟ้าก็ผ่าดอนเมืองเมื่อบิ๊กแอร์บลูกลายเป็นม้ามืดแซงทางโค้งสุดท้ายเข้าเส้นชัยเสียบเป็นแม่ทัพฟ้าเลย เพราะในการหารือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับ ในการประชุมคณะกรรมการเจ็ดเสือกลาโหมร่วมกับบิ๊กช้างพลเอก ชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กนัท พลเอกนัท อินทรเจริญนะครับปลัดกระทรวงกลาโหมบิ๊กกบนะครับพลเอกพรพิพัฒน์นะครับเบญจศรีผบ.ทหาร สูงสุดบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก บิ๊กลือนะครับพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ ผู้บัญชาการทหารเรือและพลเรือเอกพลอากาศเอกมานัส นะครับวงวาด ผู้บัญชาการทหารอากาศ นะครับเมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมโดยใช้ระยะเวลากว่า 1 ชั่วโมงนั้น นะครับ พลเอกประยุทธ์ไฟเขียวรายชื่อตามที่ผบ.ทอ.นะครับผู้บัญชาการเหล่าทัพเสนอมา คือบิ๊กแก้วนะครับ พลเอกเฉลิมพงศ์ศรีสวัสดิ์เตรียมทหาร 20 เกษียณ 2566 นะครับเสนาธิการทหารรับเสนอชื่อเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ที่มาจากทหารคอแดงคนแรกคือเป็นรบพิเศษ นะครับบิ๊กบี้พลเอก ณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้นะครับอดีตทหาร20รุ่น 22 เกษียณ 2566 แล้วก็ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับได้รับเสนอชื่อเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ที่มาจากคอแดง นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับที่วาสนาพูดก่อนนะตัวแปรต้นก่อน ตัวแปรต้น นะครับ ที่วาสนาโพสต์ข้อความลงไปเนี่ยก็มาจากการประชุมของกระทรวงกลาโหมที่ผบ.เหล่าทัพมีหน้าที่ในการเสนอ นะครับบุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกทัพเรือทัพอากาศคนต่อไปนะครับให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทราบ นะครับซึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ก็รับทราบนะครับแล้วก็มีหน้าที่นะครับนำรายชื่อเหล่านั้นทูลเกล้าต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับตามหลักการปกครอง ในที่ประชุมเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ที่วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโดยปกติเนี่ยคนที่มาจากผบ.เหล่าทัพจะมาจากบรรดาผู้ช่วยหรือฝ่ายเสเท่านั้น นะครับจะไม่ได้มาจากสายอื่นแต่โดยส่วนใหญ่นะแต่ปกติเนี่ย หรือไม่ปกติก็แล้วแต่คนที่มีอัตราพลเอก นะครับที่เขากล่าวถึงเนี่ยบิ๊กแอร์เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาได้ก็มีสิทธิ์แต่โดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อว่าจะได้เป็น นะครับความเชื่อโดยส่วนใหญ่และคราวนี้นะครับวาสนาก็บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยบิ๊กแอร์เนี่ยได้เป็นเพราะว่าฟ้าผ่ามีคำสั่งมาว่าต้องเป็นคนนี้ นี่คือข้อที่1นะครับตัวแปรต้นตัวแปรตามนะครับสิ่งที่ตามมาก็สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะผู้ต้องหาหลบหนีตามมาตรา 112 และคดีความมั่นคงปัจจุบันอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสและกำลังล้มป่วยเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เดิม นะครับก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า กษัตริย์ไม่ควรมีสิทธิในการเลือกผู้นำเหล่าทัพหรือกองทัพ นั่นคือสิ่งที่เขาคิด แต่ความจริง นะฮะมันคืออะไร ความจริงฟังให้ดีนะครับหุ้นส่วนฟังให้ดีผมอ้างอิง จากรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 นะฮะ มาตรา 1ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวแบ่งแยกมิได้ มาตรา 2ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มาตรา 3อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 4นะครับขออภัยฮะมาตรา 3รัฐสภาคณะมนตรีคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและ หลักนิติธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม มาตรา 5ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับการคุ้มครอง มาตรา 5รัฐธรรมนูญนะครับเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันบังคับใช้มิได้ เพื่อ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่ บังคับแก่กรณีใดให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นให้เป็นไปตามประเพณีการปกครอง ประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับนี่คือมาตรา 5 มาตรา 6 หมวด 2 หมวดพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรง องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งในฐานะ เป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดละเมิดมิได้ มาตรา 6 ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องต่อพระมหากษัตริย์ในทางใดๆก็มิได้ มาตรา 6 มาตรา 7 พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะและทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก นะครับ มาตรา 8 ฟังให้ดีนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย นะครับมาตรา 9 พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะสถาปนา ถอดถอนฐานันดรศักดิ์และพระราชทานและเรียกคืน ราชอิสริยาภรณ์ นะ คืออันนี้ผมเอาเฉพาะ9มาตราพอ 9 มาตราในรัฐธรรมนูญคงเป็นคำตอบ นะครับว่าสิ่งที่สมศักดิ์ วิพากษ์วิจารณ์ว่าพระมหากษัตริย์มีอำนาจหรือเปล่านั่นคือข้อแรก ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจ นะครับเพราะพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย นะครับชัดเจนนะแล้วก็พระมหากษัตริย์ มีอำนาจหน้าที่สถาปนา ถอดถอนฐานันดรศักดิ์และพระราชทานและคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นะก็คงชัดเจนนะ สองมาตรานี้ก็จบแล้ว นะครับ ทำไมเป็นแบบนี้ นะฮะ ส่วน ประเทศฝรั่งเศส ใครจะเป็นผู้แต่งตั้งถอดยศ ถอดตำแหน่งเป็นหน้าที่ของประธานาธิบดี ซึ่งสมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้รับการสนับสนุนจากประเทศฝรั่งเศสเข้าใจหลักการปกครองของไทยเป็นฝรั่งเศสซึ่งเป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตย แต่ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับ หรือเรียกว่าราชาธิปไตยประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย ปกครองในระบอบราชาธิปไตยเท่านั้นนะทำความเข้าใจก่อน นะครับ สิ่งที่สมศักดิ์บอกว่าพระมหากษัตริย์ไม่มีหน้าที่นะ ไม่มีสิทธิ์สรุปตามรัฐธรรมนูญเขียนไว้เขียนสิทธิ์ไว้ นะครับนี่ก็เป็นที่มาที่เขาต้องการยกเลิกไงนะกลุ่มล้มเจ้าทั้งหลายกลุ่มลิบรอนพระราชอำนาจต้องการจะล้มเจ้าเพื่อไม่ให้พระมหากษัตริย์มีพระราชอำนาจ นะครับแต่ปัจจุบันในกระบวนการภาคปฏิบัติจริง นะครับ สภากลาโหม นะครับหรือที่กระทรวงกลาโหมโดยมีพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีที่อะไรฮะมีที่ประชุม7คนนะประชุมเรียบร้อยสรุปที่ประชุมจะมีหน้าที่ในการ สรุปว่าจะเอาใครแล้วก็ทูลเกล้าตามขั้นตอน นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบุคคลที่ถูกเสนอชื่อนั้นมีสิทธิ์ไหมนะฮะตามตำแหน่งตามหน้าที่เขามีสิทธิ์ประการแรกเขามีสิทธิ์2ที่บอกว่าโอ้ยมีฟ้าผ่ามาก็เป็นความเชื่อนะครับประการที่3ที่ประชุมนั้นเนี่ย เขามีอำนาจเสนอชื่อไหมเขามีอำนาจ นะครับถามว่าถ้ามหากษัตริย์จะตั้งเลยทั้ง5คน6คนเนี่ยผบ.เหล่าทัพจะตั้งทั้งหมดเนี่ย ปลัดกลาโหมได้ไหมก็เป็นแบบอำนาจตามรัฐธรรมนูญทุกประการเพราะพระมหากษัตริย์มาตรา8พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยไง นะฮะเข้าใจนะฮะ คือเรื่องนี้เนี่ยผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะ บางทีดูข่าว ดูคำวิพากษ์วิจารณ์ นะครับดูการนำเสนอต้องไปอ้างอิงนี่ผมอ้างอิงรัฐธรรมนูญมาให้เห็นเลยค้นได้เลยใน Google นะครับ นะฮะ นั่นหมายความว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจ นะครับถามว่าพระมหากษัตริย์ปกเกล้าไม่ปกครองใช่หรือเปล่าใช่ นะครับ แล้วแบบนี้พระมหากษัตริย์กระทำภายใต้รัฐธรรมนูญไหมก็นี่ไงผมก็อ่านเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตรา8นี่ไง ก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการ นะครับบางคนบอกว่าไม่น่าจะมีไม่ก็ต้องมาแก้ไขรัฐธรรมนูญกัน นะฮะก็ว่ากันในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ตอนนี้เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆที่ผ่านมา17 16 ฉบับไม่เคยกำหนดไม่เคยเขียน แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้นะฮะแล้วสิ่งที่สมศักดิ์บอกว่านี่ไงพระมหากษัตริย์ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะที่เขาโพสต์ อันนี้เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงของชาติ นะครับในประเทศไม่ว่าจะเป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยยกตัวอย่างทรัมป์เลยทรัมป์ตั้งใครตั้งรัฐมนตรีกลาโหมตั้งผู้บัญชาการทหารบกตั้งผู้บัญชาการทหารเรือตั้งผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นอำนาจของใครเป็นอำนาจของประมุขของรัฐ ในประเทศที่ เรียกว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะครับอย่างซาอุดิอาระเบียตัวอย่างเลย ใครเป็นคนตั้งพระมหากษัตริย์เป็นคนตั้ง นะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใครเป็นคนตั้งพระมหากษัตริย์เป็นคนตั้งนะฮะสำหรับเรื่องของความมั่นคงถามว่าเรื่องความมั่นคงกับเรื่องการเมืองเกี่ยวข้องกันไหมไม่เกี่ยวกันคนละส่วน นะครับพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองจนกว่า จะเกิดวิกฤต พระมหากษัตริย์จะเข้ามาแก้ไขปัญหาการเมืองคือเป็นก๊อกสุดท้ายว่าง่ายในเชิงการบริหาร สิ่งเหล่านี้ประชาชนคนไทยควรจะรู้ อย่าไปฟังคำโกหกซ้ำๆจากความมีอคติ ที่ตัวเองกระทำความผิดและหลบหนีไปอยู่ยังต่างประเทศ นะครับเป็นผู้ต้องหาด้านความมั่นคงเป็นผู้ต้องหาตามมาตรา 112 ใช้คำพูดวาจาภาษานะครับคำโพสต์โกหกซ้ำๆ จนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงคนฟังก็เชื่อนะครับแต่ความจริงมันไม่ใช่ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยชี้แจงเรื่องเหล่านี้เลยนะครับเพราะคิดว่าประชาชนควรจะรู้เองควรจะเข้าใจเองควรจะศึกษาเองแต่เด็กเนี่ย คือเยาวชนไม่รู้ ผมก็ถือโอกาสมาอธิบายมาเล่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับหลักที่สำคัญผมฝากเรียนหุ้นส่วนนะแชร์ข้อมูลเหล่านี้ไปให้เด็กและเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาได้รับทราบนะครับและก็ประชาชนทั่วไปได้รู้ว่านี่คือพระราชอำนาจในรัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์นะครับหมวดที่2นะครับวิธีการเอาชนะคำโกหกลักษณะเช่นนี้ความจริงมีสิ่งเดียวนะครับความจริงจะอยู่มั่นคงถาวรตลอดไป วิธีการเอาชนะความจริงตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ vihok news นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @vihoknews ครับ